ไปแล้วครับผมโอ้ยคักแท้ อ้าไปสู่นั่น
ว่าว่าไง
เอ้ยสร้างใหม่ครับมาไปแรงมาดิ
ใช่แล้วครับ
แรงมันไม่ทำมือเลย
เอ้ยอยู่ อยู่ มึงอัดคลิปให้นะวะกูสิให้หมู่เบิ่ง
เออนี่กันอัด
ฟ้อนดอก
สร้างออมครับบอกให้โบกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแตก เอาชมหน่อยนะครับของสร้างใหม่ครับ จูตะไลครับผมมานี่ ตะไลสร้างกี้ติดลมห้อมตะไลอัดมือมานี่
ล้มอยู่เนาะ
สร้างกี้เหมือนเดิมครับ ผมส่อง คนส่องป่าชาแนล ลงช่องเลยลงช่องเลย วันนี้นะ นะครับผม สร้างกี้ครับ เอามือกันนะครับ ติดไปเนี่ย อ๋อคือไปสู่นั่น อีหยังคือไปได้นั่นมัน คือแตกต่ำนั่น บ่ขึ้นครับพี่นะครับนี่บ่ขึ้น ที่ครับไล่ทำมือครับสองหัวครับ จุดท่านมันอ่ะสองหัว แก้วแก้วมือครับบางวันครับบ่ขึ้นครับ หันตีพร้อมกันนี่แหละ หูไหนปกติก็ดึงกันนวลออกก่อน <laughs> โอ้ย
อีกคู่หนึ่งว่าตี
อุ้ยมันดันอยู่ด้วยนั่น
ยัง
โอ้ย
อีกคู่หนึ่งว่าตี
อยู่วัฒนาการไหมครับครับพี่น้องครับ
กูนี่
ตะไลเขาหมุนทั้งฝ่าครับตะไลใครนี่หมุนอยู่ขีดินครับผม
อ่าเมื่อเห็นต้น นั่น
หูหนึ่งตะติด เสียดายเดียว
โอ้ย
อยากจะไปก็ต้องไปว่าไหน
พ่อจะว่า
ครับ
ยานนะเว้ย
บ่ผ่านครับตะไลสางกีตะไลบ่ผ่านนะครับสามบังของที่บังในผ่านแล้วนี่ นี่
แก่มือครับแก่มือ
อันนี้วันนี้อัดครับไม่ประแดดอัดมือแล้วนี่ใส่ไปแรงครับ ว่าไม่เป็นแรงตัวหน่อย
ตายลงเน่วันนี้
ทางใหม่ครับหกคนเหมือนเดิมนี่ไฟหน่อยครับสามบังครับ เราชมเลยครับผม ครับสร้างใหม่ครับผมสร้างใหม่
ว่าทำกัน
สร้างใหม่ครับวันนี้ดูว่านี่กลางนิดเดียวครับ
กลางกำกำกำ
กลางต่ำวันนี้มามาที่กลางสูงครับ
มันมันทับเดี๋ยวมันลงทับ
วาย
ว่านมือปืนหามือ่
แม นแตกโคตรแห้งอ่ะ
ว่านมือปืน
เออ ว่านกับโคกวะ
หลบเงี้ย
ว่าถิ่มก้อนหรือว่านี่ มีเหลืองนะว่านี่ บัง ไฟ ฮะ เออ สร้างใหม่ครับหกขนครับบันนี้ ฟังทดลอง ฟังเปิดหัวบอกครับ ทดลองเปิดหัวบอกกว้างแรก ก็เลยตำเมื่อนี่เปิดใส่ให้แรงหน่อยอัดครับ <laughs> หกคนครับผมสร้างใหม่ เบิ้งครับติดตามเบิ้งกันลุ้นกัน ว่าสร้างใหม่สิผ่านบ่มานี่ ที่มือมันผ่านมา บ่ผ่านเลยครับ <laughs> ว่าสิได้ อะไรครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับสร้างใหม่ครับ
พี่จับเวลาเขา
นี่ ทางทีมงานจับเวลา ทางไหนจะไม่ย้อนเสียง ทางนี้ไม่ย้อนเสียง ครับผมครับสร้างใหม่ครับเจ้าของสัตว์เอง หกคนครับ เอานับนับ
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วครับผมเบ้า
สีเรื่องไปตะเบิง
ขึ้นคักแค่ นี่แน่มันจัง สม
ขอทำงานแล้วโอ้ยแมวแล้ว
ไอ้ล่ะ
หลับว่ามีใครล่ะ
มองเห็นนะครับ
เห็นแล้วสองหลัก
มันมีปะ
มึงเด้อ
มันอยากสิมันสิอ้วยหมีไปลงหัน
เห็ดซิม ไม่ไปเห็นเลย ด้านนี้เดือนที่เท่าไหร่ครับ
หาจะกลัวเหรอ
หากลัว เจ้าของไฟว่าตัดเลยพนะครับ
โอ้ยไม่เห็นเลยเนาะ
โอ้แต่ว่าขึ้นนี่ดีว่ะขึ้น
ลำโตได้อยู่
เอาหัวเลย
อ่ะ ถ้าสูบอยู่มือแม่ตัวเลย
ที่เราอยู่เลย มันใหม่เลย กี้ เออนี่แหละ
อืม
ปอโถ
อืม อืม
วันนี้คือขึ้นเร็วเลยวะ
มันนี่มันนั่งห่านวะพึบ กวาดเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยอุ้ยมันจะเห็นแมงว่าเห็นเฉย
เห็นอยู่เห็นอยู่
หาเบิ่งเลยหาเบิ่งเลย
บ้านกวนกูเห็นอยู่ดิ
มันมันมันเห็นอยู่ควันดำอะไรแต่ควันดำนี่
บ้านเห็นอยู่ดิ
มันเล่ามัน พี่มันอยู่ทาง
เมื่อแท้ๆงวกก็แท้ตั้มๆมื่อนะ โอ้ยแล้วตาไปก็ขี่ละ พูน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 
แนมแนมดีๆนะ
กาเลยกาเลย
หาเลยกาวเลย เจ้าได้วะ
เท่าไหร่
นาทียี่สิบเอ็ด
นาทียี่สิบเอ็ดหกสิบ
แปดสิบ แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด
ทำลายสถิติ
ทำลายสถิติแล้วครับผมทำลายสถิติเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้า
เออเจ็ดสิบห้าวิครับ ครับผมกันอย่าลืม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ อะไรติดลมครับผม สร้างใหม่ครับติดลมครับมาเบิ้งว่าลมสีกลางมาครับมันนี่ฮะ เออมาเบิ้งครับพี่น้องครับมาเบิ้งลมแต่ไรติดลมแล้วครับผม จากสร้างใหม่ครับหลังคือเขาครับผมทีมงาน คนส่องป่าครับ มาเบิ้งครับตะไลติดลมครับ ไปทีมโคตรดี ลมกลางครับ
ว่าตกหนทาง
ลมม้ากลางครับผมไอ้กลางโอ
โอ้กาแกว่าจะไทยวะ
้ยกลางจะมาถ่ายเป๊ะ
โอ้ยกาว่า
เอ้ยกลางจะมาถ่ายพี่น้อง กลางโคตรต่ำเลยวะ
กากำอีกแล้ว